ไปเลยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่ สี่สิบ นะครับหรือลิกอร์เกมส์รอบคัดเลือกระดับภาคใต้ก็เพื่อพัฒนาฐานรากนะครับกีฬาและเสริมเศรษฐกิจท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้ครับ โดยเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมเดอะทวินโลตัสนะครับได้มีการแถลงข่าวนะครับนะการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่ สี่สิบ รอบคัดเลือกภาคใต้จัดขึ้นระหว่าง ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายนนี้ณ สนามกีฬาและสนามการแข่งขันต่างๆในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แถลงข่าวครั้งนี้มีนายวิทยาเขี้ยวรถกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีนะครับและกล่าวต้อนรับทัพนักกีฬาและผู้ฝึกสอนจาก เก้าสิบสาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของภาคใต้โดยมีนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชนะครับท้องถิ่นจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้แทนนายกอบจนครศรีธรรมราชรวมแถลงข่าวในครั้งนี้ครับ
สำหรับการแข่งขันประกอบไปด้วย สิบหก ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะมีกรีฑาค่ะ มีเทเบิลเทนนิส มีวอลเลย์บอลในร่ม วอลเลย์บอลชายหาด ฟุตบอล เซปักตะกร้อ ฟุตซอล เปตอง ชูตติ้งเปตอง แบดมินตัน หมากรุกไทย หมากฮอดไทย อีสปอร์ต เทคบอล จักรยานค่าไทย และก็มีกีฬาสาธิตอีกสองชนิดก็คือหมากล้อมแล้วก็ว่ายน้ำค่ะ
อืม
โดยนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชค่ะ ท่านบอกว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการพัฒนารากฐานด้านการกีฬาแล้วค่ะ ก็ยังช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว แล้วก็สร้างรายได้ให้กับประชาชน และก็ผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วย โดยสัญลักษณ์การแข่งขันในครั้งนี้นะคะ มาสคอตคือน้องมังคุดค่ะ กระทูกนำมาใช้เพื่อเป็นซื่อถึงผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ
อืมนะครับอาเจอกันนะครับกีฬาท้องถิ่นนะครับนะ
อืม ลิกอเกม
อ่าปลายเดือนตุลาคมนี้ครับ
ค่ะ